อนาคตของ Alexander Isak อาจคลี่คลายในสัปดาห์หน้า ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าไล่ล่า Alexander Isak กองหน้าของนิวคาสเซิลต่อไป แม้ว่าข้อเสนอแรกจะถูกปฏิเสธไปแล้วก็ตาม อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวจากนิวคาสเซิลคาดว่าเรื่องนี้จะได้รับการสะสางภายในกลางเดือนสิงหาคมนี้ นิวคาสเซิลได้ปฏิเสธข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกจากลิเวอร์พูลซึ่งมีรายงานว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์รวมส่วนเสริม เนื่องจากข้อเสนอดังกล่าวต่ำกว่ามูลค่าที่สโมสรตั้งไว้มาก โดยนิวคาสเซิลยืนยันว่าจะปล่อยตัวอิซักก็ต่อเมื่อได้ค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์และต้องหาตัวแทนได้แล้วเท่านั้น คีธ ดาวนี่ผู้สื่อข่าวจาก Sky Sports ระบุว่า เขาเชื่อว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายในอีกหนึ่งหรือสองสัปดาห์ข้างหน้า และไม่คิดว่าการเจรจาจะยืดเยื้อไปจนถึงช่วงท้ายของตลาดนักเตะ มันอาจจะจบลงในสัปดาห์หน้าก็ได้ ดาวนี้กล่าว ผมไม่คิดว่าเรื่องนี้จะยืดเยื้อไปจนถึงสิ้นสุดตลาดซื้อขาย ทั้งนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลต่างก็ต้องการข้อสรุปที่ชัดเจน เนื่องจากตัวเลขเงินที่เกี่ยวข้องนั้นสูงมาก และไม่ควรปล่อยให้เป็นเรื่องที่ต้องลากยาวไปจนถึงนาทีสุดท้าย ความเร่งด่วนในการสรุปดีลนี้ เป็นเพราะนิวคาสเซิลเองก็ต้องการกองหน้าระดับท็อปเข้ามาเสริมทีมเช่นกัน โดยมีชื่อของเบนจามินเซสโกและออลลี่วัตกินส์เป็นเป้าหมาย แม้ว่าอิซักจะกลับมาซ้อมกับทีมในวันจันทร์นี้ หลังจบทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชีย แต่ด้วยความที่นักเตะแสดงเจตนาจำนงชัดเจนว่าต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลทำให้เอ็ดดี้ฮาวต้องการนักเตะใหม่เข้ามาทดแทนก่อนที่ฤดูกาลพรีเมียร์ลีกจะเปิดฉากในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ ซึ่งนัดแรกนิวคาสเซิลจะต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่า และแน่นอนว่าฮาวต้องการกองหน้าคนใหม่ที่มีความมุ่งมั่นพร้อมลงสนามก่อนถึงวันนั้น ช่วยสนับสนุนหมีเหลือง PODCAST ง่ายๆนะครับ กด subscribe ติดตาม กดไลค์และแชร์ กด thanks ขอบคุณ ใต้คลิปเป็นค่ากาแฟให้ทีมงานนะครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ